สาวแขกก็สิใส่ถุงไปขายเนาะ จักสิได้จักถุง แล้วก็เอาไว้กินนำแหน่ แบ่งขายนำแหน่ พอได้มีเงินใช้ เดี๋ยวสาวแขกก็สิเฮ็ดถุงเท่าใด เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง จักสิได้จักถุง นี่ ได้ 5 ถุงพี่น้อง นี่ สาวแขกเฮ็ดถุง ถ้าเป็นเงินไทยก็ 20 บาทพี่น้อง บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะพี่น้อง เดี๋ยวขายขาดหรือบ่ขาด สาวแขกก็สิมาอัดอยู่เฮือนให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเด้อ นี่เหลือไว้กินต่อตายแหน่ อิหยังแหน่น้อยหนึ่ง <laughs> นี่แหละเหลือไว้กินส่ำนี้พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง วันนี้พ้อกับช่องสาวแขกเนาะ มาบรรยากาศยามเช้าๆ หนาวๆ พี่น้อง หนาวอีหลี สาวแขกกำลังตื่นมาเนาะ ตื่นมานึ่งข้าว เพื่อสิทันใส่บาตรเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อใส่บาตรพี่น้อง สาวแขกก็ฟ้าวมาตื่นแต่เช้า ลุกนึ่งข้าวมาให้พี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอังโหลเนาะพี่น้อง เตาอังโหล แค่เคลียร์นี่ออกก่อน ดังถ่านพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นดังฟืนก็ได้เนาะ หม่องหั้นดังฟืน ฟืนก็บ่ได้หามา ดังถ่านไปก่อน บักมือสาวแขกพี่น้อง <laughs> ฮุบถ่าน สาวแขกเอาน้ำใส่หม้อนึ่งก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง กะสิมืดแหน่เด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย มืดขนาด ขนาดไต้ไฟได้ เพราะว่าไฟมันมีหลอดเดียวเนาะ สาวแขกกะสิจกข้าวเย็นพี่น้อง โอ้ย มด จะบางเทื่อสาวแขกมดหลายหลาย บางพี่น้องพุ้นนะ ไต่ในข้าวเต็มเนาะ จักสิเฮ็ดแบบใดพี่น้อง จกเป็นก้อนน้อยๆ หน่อย จกแล้วนะพี่น้อง โอ้ ขาวพอดี เต็มหวดพี่น้อง นึ่งเพื่อเอื้อยนำ มื้อนี้เอื้อยก็เข้ามาบ้านคือเก่า ແລ້ວກໍຊິຮຸບຂົວມາຢູ່ບ້ານແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ສາວແຄດັງໄຟນີ້ນຳພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຈີ່ບັ້ງຂະຫຼາມ ອາກາດໜາວໆ ມື້ນີ້ເອື້ອຍເພິ່ນໃຫ້ບັ້ງຂະຫຼາມມາບັ້ງໜຶ່ງເນາະ. ສາວແຄກະດັງໄຟຈີ່ບັ້ງຂະຫຼາມ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ລໍໄຟຕິດກ່ອນເນາະ ໄຟຍັງບໍ່ທັນຕິດ. ໄປ ລະຫວ່າງລໍໄຟຕິດ ສາວແຄພາໄປກວາດເຮືອນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ເຮືອນກະຄ່ອນຂ້າງຝຸ່ນຫຼາຍເນາະ. ເວລາຕີ 5:16 ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕອນສາວແຄຕື່ນມາຕອນຕີ 4 ເນາະ. ໂອ້ຍ ໄຟ ຖ້າເອົາໄຟນີ້ໜຶ້ງເຂົ້າໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ເປົ່າຈົນເຈັບໝົດໜ້າທ້ອງເນາະ. ມັນບໍ່ຕິດ. ບໍ່ຕິດບໍ່ຫຍັງສະດອກນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຊິຈີ່ບັ້ງຂະຫຼາມກະຄືຊິຍາກສຸກຢູ່ດອກບັດນີ້. ເອົານ້ຳໄປຫົດຜັກຫອມກ່ອນພີ່ນ້ອງບັດນີ້. ໂອ້ຍ ຫົດກໍແນມບໍ່ເຫັນນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບັ້ງຂະຫຼາມ ບັ້ງຂະຫຼາມເອື້ອຍໃຫ້ບັ້ງໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າເຂົາກໍໃຫ້ເພິ່ນມາ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປຕັດເອົາເອງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຂົ້າ ໂອ້ຍ ມີມົດອີກ. ດຽວສາວແຂກກໍຊິຈີ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສາວແຂກຫາຍແຕ່ຄືນນີ້ພຸ້ນເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສາວແຄຈີ່ບັ້ງຂະຫຼາມແລ້ວ. ສາວແຄຊິກຂຶ້ນມາແບບປີ້ນເຂົ້າຂຶ້ນມາເລີຍເນາະ. ຢູ່ບ້ານສາວແຄເອີ້ນຊິກເຂົ້າ. ຫຼັງຈາກສາວແຄຊິກແລ້ວ ສາວແຄກໍຊິເຄ່ຍເນາະ. ເຂົາຊິເຮັດຈັ່ງຊີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າສາວແຄຊິກບໍ່ໄດ້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຫັນຊ້ຳນະ. <laughs> ຊິຊິກຄືກັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊິກປີ້ນຂຶ້ນມາຫັ້ນນະ. ນີ້ເນາະ ປະມານແບບນີ້. ດຽວສາວແຄຊິກແລ້ວ ແລ້ວກໍອີກສັກພັກໜຶ່ງ ສາວແຄກໍຊິສວຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວມາເບິ່ງບັ້ງຂະຫຼາມກັນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ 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 ບັ້ງຂະຫຼາມພີ່ນ້ອງ ບັ້ງຂະຫຼາມ ມັນມືດເນາະ ໃກ້ຊິສຸກແລ້ວເດ້ ບັ້ງຂະຫຼາມສາວແຄ.
เหลือแต่หมองเขียวๆนี่น้อยหนึ่งเนาะ มื้อนี้ได้กินข้าวใหม่เด้พี่น้อง ปกติกินแต่ข้าวเก่าเนาะข้าวเก่าก็ยังเหลืออยู่ดอกแต่ว่าอยากกินข้าวใหม่นะพี่น้อง <laughs> ก็เลยมื้อนี้นึ่งข้าวใหม่เนาะ สู่พี่น้องกินนำกันพี่น้องหอมหอม ขาวอีดีเลยพี่น้อง นึ่งเฮิงก็บ่ได้มันสิเหนียวแฮงเนาะข้าวใหม่ อ่ะสักแค่พาพี่น้องช่วยเขาก็เนาะน้ำท่านช่วยกำลังสิไปกะเขาขึ้นพอดีพี่น้อง ก็เลยจะได้กะให้เขาสุกก่อนซะเนาะ อันนี้ของช่วย ให้บ่สักแค่แยกเนาะสิเป็นอีกฝั่งหนึ่งขาวเย็นอีกฝั่งหนึ่งแบบ อีกฝั่งขาวเย็นเอาไว้กินเองเนาะบัดฝั่งขาวเอาไว้ใส่บาตรเนาะ ฝั่งข้าวสารหั่นนะ ก็ช่วยสิไปเรื่อยๆจนหมดอายพี่น้อง ก็บ่หมดอายแห้งดอกพี่น้องเพราะว่ามันขาวหอนเนาะนี่สักแค่ก็สิใส่กระติบลงไปเนาะกระติบหน่อยก็เอาไว้ใส่บาตรนี่พี่น้อง อันนี้ที่สักแค่แยกขาวก็คือข้าวเย็นที่สักแค่โจ๊กเอาไว้กินเองเนาะถ้าขาวอันนี้ก็เอาไว้ใส่บาตร นี่ ก็ใส่ติ๊บหน่อย ว่าทุ่งไปเยื่องเมื่อคืนนี้เนาะก็ได้บ่หลายปานใดเพราะว่าอากาศหนาวเขียดบ่ค่อยออกพี่น้องสักแค่ก็สิใส่ถุงไปขายเนาะ จักสิได้จักถุงแล้วก็เอาไว้กินนำแหน่ แบ่งขายนำแหน่ พอได้มีเงินใส่ เดี๋ยวสักแค่ก็สิเฮ็ดถุงเท่าใดเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง จักสิได้จักถุง นี่ได้5 ถุงพี่น้องนี่ สักแค่เฮ็ดถุงถ้าเป็นเงินไทยก็20 บาทพี่น้อง ถุงหนึ่ง20 บาทเขียดก็บ่ได้น้อยได้พี่น้องถือว่าหลายอยู่ นี่เนาะถ้าเบิ่งจักสิขาดหรือบ่ขาดแต่ว่าสักแค่บ่มีผู้ถือกล่องให้เนาะสักแค่ก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขายขาดหรือบ่ขาดสักแค่ก็สิมาอัดอยู่เฮือนให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเด้อ นี่เหลือไว้กินต่อตายแน่อิหยังแน่น้อยนึง <laughs> นี่แหละเหลือไว้กินส่ำนี้พี่น้องกำลังมาตะขายเขียดพี่น้องแม่สักแค่ไปใส่บาตรแล้วไปจังหันนำเนาะ แล้วบ่ได้ไปซั่นพี่น้อง เพราะว่ากำลังมาตะขายเขียดแล้วก็บ่มีไผอยู่เฮือนเนาะแม่ให้เฝ้าเฮือน ว่าสิได้ไปอัดคลิปตอนใส่บาตรบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะโอกาสหน้าสาวแคก็สิอัดให้พี่น้องได้เบิ่งนี่พี่น้องสาวแคก็ขายเขียด5 ถุงก็หมดเลยเนาะก็ดีใจหลาย นี่สาวแคได้เงินมาเนาะ อันนี้ก็บ่ฮอด100 บาทดอกพี่น้อง ประมาณ 70นี่แหละเนาะ60 70เพราะว่าได้25,000อีก5,000สาวแคก็ฝากให้แม่ เพิ่นไป ฝากไปทำบุญให้เนาะ ฝากไปทำบุญให้5,000เหลืออยู่20,000ก็20,000 กีบพี่น้อง อีก5,000 บาทซะแค่อีก5,000 บาทบ่แม่นอีก5,000 กีบซะแค่ก็ให้ฝากให้แม่ไปทำบุญให้เนาะ แล้วก็ใน หันเพิ่นก็สิจดชื่อหั้นนะพี่น้องจดชื่อว่าสาวแค่บ่าวทุ่ง5,000 กีบอิหยังประมาณนี้เนาะ ก็ได้ทำบุญนะแบบซอยเหลือในวัดหั้นนะพี่น้อง แต่ละคนก็ออกผู้ละพัน 2,000เนาะแล้วแต่ผู้มีเนาะผู้บ่มีก็บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังหั้นนะพี่น้อง พอได้ อันนี้พอได้ใส่ใจภายในวัดแน่แล้วก็แต่ละศีลก็ต้อง จดคู่ศีลเนาะพี่น้อง ตอนนี้สักแค่ก็ หาเบิ่งบังคลามกันพี่น้อง <laughs> จี้บังคลามไว้แล้วก็ลืมเอาออกกับไปขายเขียดเลย <laughs> บ่เป็นไหมเบิดแล้วก็บ่จักเนาะ ป้าพี่น้องว่าแต่เพิ่นเอาออกหายยังบ่ทันเอาออกพี่น้องยัง โอ้ บังคลามซะแค่ใหม่ค่ะพี่น้องบางคนน่ะ จะเป็นคนตุยๆออกมาเนี่ยสิได้กินก็ได้กินแต่อยู่ลมนี่แหละพี่น้อง แต่อยู่เทิงนี่ดีแต่สักแค่กลับมาไหวเนาะถ้าขายเขียดบ่หมดไว้บอกว่า อาจสิบ่เหลือพอดี <laughs> พูน่ะไป บังคลามของสักแค่พี่น้องอุตส่าห์ว่าสักแค่จีบังคลามแล้วให้พี่น้องมากินน้ำกันเนาะโอ้ยสิมาเป็นอันโอ้ยังก็ได้กินอยู่ครึ่งนึง <laughs> ขายเขียดฟ้าแห้งก็ลืมเอาออกเนาะเพราะว่าเขาเจ้าบางคนก็เฮ็ดกินแต่เช้านะไป จังหันออกวัดหั้นนะ พอได้ปีกในแจวเนาะสักแค่ก็ไปขายแต่เช้าเนี่ย เป็นตาหน่าย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สักแค่ก็สิขอจบคลิปถ้าใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นำเนาะพี่น้องสักแค่ก็ว่าสิได้ ไปใส่บาตรอัดให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็ สิ อันนี้เนาะอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้อง มื้อนี้ก็หาแนวกินยามเช้าก็พี่น้องเริ่มหิวแล้วน้องเริ่มหิวแล้วพี่น้อง บ่แม่นสาวแคหิวพี่น้อง ลูกหิว <laughs> คือตอนอยู่กรุงเทพฯคือกันเนาะ ก็สิเป็นแนวนี้แหละ เวลาสาวแคกินเนาะ กินก็แบบกินอยู่ตลอดเวลานะ เวลาเฒ่าแก่เห็นก็ว่า โอ้ย สาวแคสิมากินเก่งแท้ ปานโฮงสีน้อยเนาะ บดอยู่เลยตลอดนะ สาวแคก็ยอมรับว่ากินเก่งอีหลีพี่น้อง <laughs> กินเก่งเก่งเนาะ เวลาลาวถามว่า หิวอีกแล้วเหรอ ก็บอกว่า ลูกหิวค่ะ ก็เลยว่า <laughs> เพิ่นก็ว่า โอ้ ลูกสาวแคนี่บ่ได้หิวบ่อยหลายเนาะ จนเฮ็ดให้แม่อ้วน <laughs> แต่แท้แม่หิวพี่น้อง โอเค ขอกล่าวคำว่าสบายดี ไปก่อนพี่น้อง